ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ นักท่องเที่ยวจำนวนมาก ไม่ผิดหวังกับบรรยากาศรอบปฐมฤกษ์การท่องเที่ยวรถไฟลอยน้ำค่ะ หนึ่งเดียวของเมืองไทยที่ทอดยาวเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีค่ะ หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มผ่อนคลายลงค่ะ การรถไฟแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดลพบุรี และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ร่วมกันจัดขบวนรถไฟเที่ยวพิเศษ เชิญชวนประชาชนเดินทางสัมผัสลมหนาว เส้นทางอันซีนหนึ่งเดียวของเมืองไทย นั่งรถไฟลอยน้ำสุดโรแมนติกกลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เขื่อนดินที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะ ภายใต้กิจกรรมตามรอยพระบาท เที่ยวเขื่อนของพ่อค่ะ ซึ่งขบวนรถไฟพิเศษนี้นะคะ เปิดให้บริการแบบเช้าไปเย็นกลับค่ะมีสถานีต้นทางจากหัวลำโพงกรุงเทพมหานคร เวลา หกนาฬิกาและสถานีปลายทาง ที่ทอดยาวข้ามไปบนอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี ขบวนรถไฟจะหยุดณจุดชมวิว ยี่สิบ นาที ให้นักท่องเที่ยวได้ลงถ่ายภาพ และแวะลงเลือกซื้อสินค้าพื้นเมือง ทั้งของกิน ของฝาก ผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่สถานีบ้านโคกสลุง เป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ตลอดจนให้นักท่องเที่ยวได้ทำกิจกรรมต่างๆ บริเวณพื้นที่โดยรอบของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก่อนจะเดินทางกลับค่ะ
คุณผู้ชมคะทริปพิเศษแบบนี้นะคะจะจัดขึ้นในทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จะมีรถไฟนะคะวิ่งได้ถึงวันละ สิบเจ็ด โบกี้ ทั้งโบกี้นั่งแล้วก็โบกี้นอนปรับอากาศ สอง ชั้นนะคะ เจ อาร์ West นะคะจำนวน เก้า โบกี้ด้วยกันนำมาพ่วงกับรถนะคะนำเที่ยวของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ โดยจะจำกัดจำนวนคนนะคะจากเดิมเนี่ยสามารถรองรับได้อยู่ประมาณวันละ หนึ่งพันสองร้อย คน ปัจจุบันนี้นะคะจะเหลือเพียงแค่วันละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คนเท่านั้นค่ะ เพื่อเป็นไปตามมาตรการป้องกันและก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะสำหรับผู้ที่สนใจสามารถที่จะติดต่อซื้อขายนะคะ ซื้อตั๋วได้ล่วงหน้านะคะก่อนที่จะเดินทางไปที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศ หรือว่าที่ระบบ D-Ticket นะคะ รวมไปถึงสามารถจองเออการเดินทางเป็นหมู่คณะแบบเช่าเหมาคันก็ได้เช่นเดียวกัน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ